การที่เราได้มาอบรมพัฒนาในช่วงปิดเทอมเนี่ยพัฒนาจิตใจเราเนาะในการที่เราจะได้มีคุณธรรมประจำใจรู้ว่าศีลห้าคืออะไรปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมส่วนใหญ่เราจะปฏิบัติเดินตามรอยศาสนาใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ
ตรงเนี้ยที่คุณตาคุณยายให้เด็กๆปฏิบัติเนี่ยน้องปิ่นชอบอะไรคะ
สวดมนต์
สวดมนต์
เจ้าค่ะ
นั่งสมาธิ
เจ้าค่ะ
เดินจงกรมชอบไม่เหมือนกัน ทำไมถึงชอบ
ชอบท่อง
ชอบสวดมนต์ชอบท่องจำ
เจ้าค่ะ
ทำให้เราจำได้
เจ้าค่ะ
ทำไมชอบนั่งสมาธิ ทำให้นิ่งสงบมากขึ้นปกติก็นิ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรออยากนิ่งมากขึ้นอีกทำไมถึงชอบเดินจงกรมคะ ชอบเดินไม่ชอบอยู่นิ่งๆเฉยๆใช่ไหม ชอบเดินมากกว่าเพราะฉะนั้นความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าการฝึกตรงเนี้ย ก็ได้บุญเหมือนกันไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำทั้ง3อย่างเลยไม่ต้องเอาความชอบอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ สวดมนต์ด้วยทำสมาธิด้วยนั่งจงกรมด้วยไปทำสัปดาห์ละ
หนึ่งครั้งเจ้าค่ะ
1วันอย่างน้อยสัปดาห์ละ
หนึ่งวันเจ้าค่ะ
ทำได้ไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
3อย่างได้ไหมคะ
ได้
สมมติว่าวันนี้สวดมนต์อีกวันหนึ่งนั่งสมาธิอีกวันหนึ่งเดินจงกรมได้ไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
แบ่งก็ได้นะได้ไหม
ได้
แต่ต้องทำ3อย่างใน1สัปดาห์ได้ไหมคะ
ได้เจ้าค่ะ
ทำได้นะแล้วการที่เราท่องสวดมนต์อ่ะที่ท่องทุกวันที่เป็นหัวใจของพระพุทธเจ้าเลยอ่ะคืออะไร
โอวาทปาติโมกข์
โอวาทปาติโมกข์จำได้นะที่คุณยายบอกว่าเป็นหัวใจแห่งพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าทรงให้โอวาทใช่ไหมคะ
ได้ เจ้าค่ะ
โอวาทของพระพุทธเจ้ามีอะไรบ้างอ่ะคุณตานำ
อันธรรมยังโอวาทปาติโมกขคถาโยปนามเส
สัพพปาปัสสะอาการนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สัจจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันติปรมังตโปตีติฆา ขันติคือความอดกลั้น เป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวทันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นาหิปัตภชิโตปรูปคาตี ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สามโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนูปวาโท อนูปฆาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตัสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตัญจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอาโยโค
ดังๆ
ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธานาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้ เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
สา
ธุ
สา
สาธุ
สา
สา ธุ
เก่งมากนะ สาธุนะท่องให้ได้แล้วก็ไปปฏิบัติด้วยใช่ไหมคะ
เจ้าค่ะ